สวัสดีค่ะ มาพบกับฟอร์ดแจกแหลก by ครูจูนนะคะ วันนี้เรามี สี่ ประตู XLT นะคะ มานำเสนอค่ะ ตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าเกียร์ออโต้เราจำหน่ายอยู่ที่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลูกค้าไม่แต่งอะไรเยอะนะคะ เน้นส่วนลดนะคะ ใช้เงินออกรถไม่มากนะคะ เพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ มาดูค่ะว่าเราแต่งอะไรให้บ้าง สามหมื่นเก้าพัน นะคะ กระจังหน้าลูกค้ายังคงเป็นโครเมียมเหมือนเดิม ใส่ครอบไฟหน้านะคะ มีเอกลักษณ์เลยก็มีไฟตัดหมอกมากับตัวรถ คิ้วล้อหกนิ้วมีหมุด อันนี้ลูกค้าเลือกยางเป็น Maxxis เอ็ม ที นะคะ เป็นบิ๊กฮอนนะคะ เจ็ดหกสี่ นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ คิ้วล้อหกนิ้วมีหมุดนะคะ จะสังเกตว่าครอบแก้มครอบกระจกมองข้างแล้วก็มือจับยังเป็นโครเมียมอยู่เหมือนเดิม ไปจนท้ายกระบะนะคะ ยังเป็นกันชนท้ายเป็นโครเมียมเหมือนเดิมเช่นกันนะคะ ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมก็คือครอบไฟท้ายเพิ่มมิติให้กับตัวรถ หลักๆเลยตัวนี้ก็คือมีไฟเบรกดวงที่สามที่บนหลังคาด้วยนะคะ ไม่แต่งอะไรเยอะเราติดฟิล์มเซรามิกให้นะคะ ใช้เงินออกรถไม่มาก ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ครูจูนได้เลย ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือจะ add ไอ ดี LINE มาได้ค่ะ ฟอร์ดปทุมค่ะ F O R D Ford ปทุม P A T H U M ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โปรโมชั่นดีๆ นะคะ สวัสดีค่ะ